อ่าตอนนี้เราก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วมั้งครับเนี่ย ก็กำลังจะนอน ทางแป๊ดก็ใกล้จะหลับแล้ว คุณทัศนีก็ ยิ้ม นะฮะ
นี่เรามี
นี่คือห้องนอนของเราจะเป็นบังเบดซึ่งมีสี่ เอ่อเตียง นะฮะ ก็เหมาะ ดีครับเป็นห้องที่เก็บเสียงเราไม่ได้ยินข้างนอกเลย ก็ happy นะครับนะ
ดูตู้ตู้เซฟเผื่อใครจะมาจะได้ดู
ทริปนี้
มีโต๊ะเขียนหนังสือที่วางกระเป๋า
เออ
อันนี้ก็ ดี วี ดี คุณจะรอมาดูรายการของเมืองไทยอ๋อ นิยมไทย นี่ทีวีในห้องเขา อันนี้จะไปทางไปห้องน้ำ
ตู้ตู้เซฟด้วยดู
ตู้น้ำนี่ตู้เซฟนะนี่นี่ตู้เซฟ
ตู้มีสี่
นี่เซฟนะเซฟเล็กๆเนี่ยนะ เซฟเล็กๆแล้วก็ นี่ห้องน้ำครับห้องน้ำ ห้องน้ำ
พลาสติกไอ้ไวนิลแป้งมัน ทับตัว นี่รถไฟอ่ะเขาก็กินกั้งมา ตักของมันก็ได้นี่คุณไม่ต้องใช้อ่ะตักไอ้ เสื้อผ้า เออเสื้อผ้าที่มันจะมาเอาเราไม่ใช้
โอเคอันเนี้ยใช้ได้ถ้าถ้าไม่เอา background ใช้ได้
วันนี้
เละถือแล้วอย่างเงี้ย
ถือตั้งหลายคน
เนี่ยคุณถือถ้าถือต้องถืออย่างนั้นนะ
แป๊บเดียวก็นั่น
อืม
เราแค่กลับมาจากยุโรปเดือนเดียวก็ของใหม่ออกเลย
วิ่งไม่ทัน
เออ
อันนี้ก็วิ่งตามไม่ค่อยทันเหมือนกันหรอก ถ้าเธอไปซื้อตอนนี้มันจะได้ถูก
นี่กำลังแต่งตัวรอที่จะไปเข้าห้อง formal วันนี้ formal มีปาร์ตี้ เราจะไปกินข้าวกับกัปตันเรือ เนี่ย
นั่นก็จะต้องมา
นี่น่าอะไรเนี่ยอันเนี้ย พวกเราไฮโซอะ ไฮโซ ไฮโซนะนี่ไฮโซ
ต่อ
ไฮโซ
They are laden with essential trace elements, such as calcium for muscle.
ชีวิตหนึ่ง
อืม มีน้ำพริกด้วยนะ
อ่าน้ำพริก
มองหน้านี่หน่อยดิ กินไม่มองใครนะนะ กินอะไรเนี่ยโอ้ปลามาลามาดีกระพงขาว ซีซ่าสลัด pork chop อะไรเนี่ย
อันนี้ sweet mashed potato
อ่าน่า pork chop เหมือนกันเนี่ย
sweet mashed potato
อ๋อ นี่กินเหมือนกันเลยทำไมกินเหมือนกันโน่นอะไรปลาอะไรเนี่ย
กินเหมือนกันก็ไม่รู้สั่งเหมือนกันเลย
Fillet มาลามันดี
ปลาอะไร
fillet
อ้าวทำไมกินเหมือนกันเลยทุกคน
สั่งไปออกมาเหมือนกันเลย
ทุกอย่างเหมือนกันไม่ได้นัด
โดยบังเอิญ โดยบังเอิญ ไม่ได้นัดหมาย
Sweet potato mashed potato.
Started off a bit shabby, but you know, made some good distance in the end. All right, pilot number ten. Your name, darling? Angela. Angela, the name of your tiny little plane? Unnamed. It's unnamed. All right, let's see if this... Oh. Have faith. Have faith in number twelve. Come on, winner. Not bad, not bad. All right, pilot number thirteen. And he's in second place. All right, what are we up to next? The seventeen? Nice classic design. I like that. I like that. Let's let's uh, let's hear the name of your plane.
Leon, the Barossa Baron.
Ooh, the Barossa Baron. Take off, Leon. Oh, another passenger down. <laughs> Not bad. It did make some distance though. Pilot number nineteen. What's your name, mate? Kamikaze. Taking off from Sydney to Noumea. Making a slight detour to under the stairs. <laughs> Pilot number twenty.
นี่เด็กข้างๆครับ อันนี้เรือที่จะเอาคนนำคนลงไป ขึ้นฝั่ง เรือนี้จุประมาณร้อยสี่สิบคนนะ